ใช่ค่ะ เออเออ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะค่ะ หนูทำอะไรเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่คะช่วยหนูด้วยค่ะ
ช่วยช่วยอะไร
ผู้ชายคนนั้นเขาจะมาจับตัวหนูค่ะ
ตายแล้วถ้านั้นหนูอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
โทษครับ คุณเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งมาทางนี้บ้างไหมครับ
เอ่อไม่เห็นนะคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเพื่อนผมเล่นซ่อนหากับลูกครับ เห็นลูกวิ่งมาทางนี้ ลูกผมตัวประมาณขนาดนี้ ถักผมเปีย ชุดสีฟ้ารองเท้าสีชมพู
อ๋อค่ะเหมือนฉันจะเห็นแวบๆนะคะไม่น่าจะวิ่งไปทางนู้นนะคะ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะลองไปดูสิคะ หนู ทำไมผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อของหนูอะ
ไม่ใช่นะคะเขาไม่ใช่พ่อของหนู
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
มีอะไรอีกอะคะ
ผมไปตามทางที่คุณบอกอะ แต่ผมไม่เจอใครเลย คุณแน่ใจนะ ว่าเห็นลูกผมไปทางนั้น
แน่ใจสิคะ
นี่คุณรู้ใช่ไหม ว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวเด็กเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ฉันไม่ได้โง่นะคะฉันรู้ค่ะ
ก็ดี ถ้างั้นเปิดเป่าผมดูหน่อย
เดี๋ยว ทำไมฉันต้องเปิดด้วยอะ
จะเปิดดีๆ หรือว่าให้ผมโทรแจ้งตำรวจ
โทรเลยค่ะโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะเอาสิคะโทรเลย ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันขอตัวนะคะ มันเดินตามเราแบบเนี้ย ทำไงดีวะเราตายแน่เลยอะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
ฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะห้องน้ำอยู่ด้านหลังค่ะ
ค่ะ หนูออกมาได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
เอ่อคุณเห็นผู้หญิงที่ลากกระเป๋าเดินทางมาที่นี่ไหมครับ
อ๋อมาด้วยกันเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ทราบตอนนี้เขาอยู่ไหนครับ
เออเขาไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ
แล้วห้องน้ำอยู่ไหนครับ
อยู่ด้านหลังค่ะ
ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พ่อของหนูอะแล้วเขาเป็นใครอะ
ออกมานะ ฉันรู้นะว่าพวกแกอยู่ในนั้นน่ะ พวกแกหนีฉันไม่รอดหรอก บอกให้เปิดประตู
ฮัลโหลค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งเหรอคะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนจะพังประตูห้องน้ำเข้ามาทำร้ายฉันค่ะ ฉันอยู่ที่ห้องน้ำร้านอาหาร บี เอส ซี ตรงสามโคกค่ะ ค่ะ
ฉันบอกให้เปิดไง เปิด
หนู เดี๋ยวหนูเข้าไปหลบด้านในก่อนนะ แล้วไม่ต้องออกมาจนกว่าพี่จะเรียกนะ ไปสิ
ได้ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ฉันจะรอพวกแกที่นี่แหละ ดูสิ ใครจะทนไม่ได้ก่อนกัน
กว่าตำรวจจะมา เราต้องตายแน่ๆเลยอะ เฮ้ย ถ้าเราจะออกไปจากที่นี่ ก็ต้องเดินผ่านมันสินะ เอาวะ
จะไปไหน นี่
โอ๊ย
นี่ เห็นอะไรไหม ถ้าแกขัดขืนหรือส่งเสียงดังอ่ะ แกตาย ทำไรอ่ะ
อ่าฉันหิวอะค่ะ ฉันขอสั่งอาหารหน่อยนะคะ
รับอะไรดีคะ
อืม เอาเป็นสลัดหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็
อุ๊ย หน้าคุ้นๆ นี่น้องพลอยใช่ไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนานจำเกือบไม่ได้ แหม น้องพลอย น้องพลอยจำพี่ไม่ได้หรอ พี่ฝันไง รุ่นพี่ที่มหาลัยอะ
อ๋อ จำได้แล้วค่ะ ใครมันจะไปจำได้ล่ะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยพี่ฝันทำผมสีชมพู ตอนนี้ทำผมสีดำอะค่ะ
ก็ทำงานแล้วก็ต้องสุภาพหน่อย ไม่งั้นโดนไล่ออกอะ
อ่า
นี่ จะคุยอีกนานไหม
อุ๊ย นี่แฟนเธอเหรอ ดีเลย คุณคะ ช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ นะ นะคะ ช่วยถ่ายรูปฉันกับน้องพลอยให้หน่อย พอดีว่าตอนสมัยเรียนอะน้องพลอยเขาดังมากเลย มีแต่คนมารุมจีบ นะคะ
อ่ะเสร็จแล้ว ไปเอาสลัดมาได้แล้ว
เดี๋ยวสิคะ ขอไลน์หน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ส่งรูปให้นะ
ได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาสลัดมาให้
ทีนี้ก็ไม่มีใครกวนแล้ว ส่งกระเป๋าเดินทางมาให้ฉัน ไม่งั้นแกตาย
เอ้ย ถ้าฉันไม่ให้ล่ะ
นี่แกกวนประสาทฉันอย่างเงี้ยอยากตายใช่ไหม ว่าไง เอามา
อ๋อกระเป๋าเดินทางนี่เหรอ อยากได้ใช่ไหมอ่ะเอาเอาไปเลย
ยังไง น้องเด็กเจ้าเล่ห์ ฉันบอกแกแล้ว ว่าแกไม่มีทางหนีฉันพ้นหรอก เฮ้ย น้องเด็กนั่นไปไหน นางเด็กบ้า แกหนีฉันไม่พ้นแล้วออกมา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ถูกเด็กนั้นหลอกเหรอวะ เฮ้ย ใครอยู่ข้างนอกอ่ะเปิดนะเว้ยเปิด เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะเปิดประตูด้วยเว้ย เปิด
แกอยู่ในนั้นไปนั่นแหละดีแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มาเพราะว่าฉันโทรแจ้งตำรวจแล้ว
เฮ้ย โถ่เว้ย เปิดนะเว้ย ฉันบอกให้เปิด
สมหน้า
ผู้ชายคนนี้เขาลักพาตัวหนู บอกจะเรียกค่าไถ่จากแม่ของหนูค่ะ
คนเลวแบบเนี้ยต้องไปนอนในคุกเท่านั้นจ้ะ
ตำรวจมาแล้ว
ไม่นะ ฉันไม่อยากติดคุกอีกแล้วอ่ะ ปล่อยฉันไปนะเว้ย ไม่อะฉันไม่อยากติดคุกอีกแล้ว ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันนะเว้ย